เจ็ดเรื่องนี้มีแต่ประเทศจีนเท่านั้นที่ทำได้ อันดับที่เจ็ดสร้างเมืองใหม่ขนาดใหญ่ในเวลาไม่กี่ปี จีนมีความสามารถในการสร้างเมืองใหม่ขนาดใหญ่ เช่นเซินเจิ้นที่เติบโตจากหมู่บ้านเล็กๆ เป็นเมืองเศรษฐกิจระดับโลกในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษ อันดับที่หก รถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมทั่วประเทศ จีนเป็นเจ้าของเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครอบคลุมระยะทางหลายพันกิโลเมตร และยังคงขยายอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ห้า การใช้ เอ ไอ ในทุกภาคส่วน จีนนำ เอ ไอ มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลาย เช่นการตรวจจับใบหน้า การควบคุมการจราจร และแม้กระทั่งการตรวจสอบพฤติกรรมของประชาชน อันดับที่สี่ การปลูกป่าขนาดใหญ่เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม จีนดำเนินโครงการปลูกป่าขนาดใหญ่ เช่นโครงการกำแพงสีเขียว เพื่อแก้ปัญหาทะเลทราย และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ อันดับที่สาม การสร้างสะพานที่ยาวที่สุดในโลก สะพานฮ่องกง จูไห่ มาเก๊า เป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก ความยาวกว่า ห้าสิบห้า กิโลเมตร สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่และความสามารถทางวิศวกรรมของจีน อันดับที่สอง การทดลองเทคโนโลยีล้ำสมัย จีนทดลองเทคโนโลยีล้ำสมัย เช่น เมืองอัจฉริยะที่ควบคุมด้วย เอ ไอ หรือการใช้โดรนจำนวนมากในงานแสดงแสงสีเสียง ที่ไม่มีประเทศไหนกล้าลองเท่าจีน อันดับที่หนึ่ง การสร้างเมืองผีเพื่ออนาคต จีนสร้างเมืองผีจำนวนมากเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต แม้ตอนนี้จะยังไม่มีคนเข้าไปอยู่ แต่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์การวางแผนระยะยาวของจีน และนี่คือ